เดี๋ยวดูประโยชน์เขาควายหนะครับ ดูพื้นที่แคบครับ นี่การโซ่เข้าล้อนะครับทุกคน นะครับ เขาควายที่ผมทำขายอยู่นะครับ ประมาณนี้เลยการใช้งานเข้าโค้งพื้นที่แคบๆได้นะครับสบายๆ จันเต่าครับจันเต่า เสาร์อาทิตย์รับจ็อบ เนี่ยดู ผูกแป๊บใส่ข้างหลังไว้ทีครับเนียนกิฟเลยครับ นี่ช่างขี้เมาครับ ช่างเอก เดี๋ยวดูการเก็บมุมนะ ใส่เขาควายมันมีประโยชน์นะครับทุกคน โซ่ไม่เข้าล้อ มับโหหักหอกหักหอก ห่างเลี้ยดิน โหขี้โคลนกระเด็นใส่โทรศัพท์อีก นี่ครับทุกคนเห็นไหม เวลาเก็บข้างคันครับเนียนไปเลย นี่ ใช้ทุกคันนะครับเวลารูดเผือกนี่งานหมุน นี่ เนี่ยทุกคนใช้งานง่ายครับ เดินจานามครับ4 คันครับทุกคนวันนี้ ไปเก็บงานมาของจานเต่ามาพื้นนึงแล้วแล้วก็มาย่ำนี้ต่อนะครับ เก็บข้างคันเนียนๆนะครับ เรียบร้อย ไม่รู้ตอนนี้ไล่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับทุกคน เพราะว่าผมไม่ได้ยำมา นานแล้วนะครับ นี่นะ แถวนาแถวนี้ไม่รู้เป็นอะไรก็ข้างมุมคันนาก็ข้างคันนะครับ
เอ๊ะตอนนี้ไร่เท่าไหร่ ไม่ใช่ตอนนี้ไร่เท่าไหร่ทำอยู่ไร่เท่าไหร่ ย่ำอยู่ไร่เท่าไหร่
220 220นะครับ เสร็จแล้วครับการคะน้าเสร็จแล้ว <laughs> โอเคครับทุกคนใครอยากรู้อะไรก็อยากถามแล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยครับสวัสดีครับ